แก่พระองค์ท่านพระองค์ท่านจะได้มีความ อ่า อ่าคือพูดง่ายๆประชาชนเอ่อพระองค์ท่านก็จะได้ได้มองดู ในภาคของประชาชนในภาคของ ประสบนิกรของท่านนะยังมีความจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ตรงนี้ คืออาตมาเองเนี่ย ในฐานะเป็นเจ้าวาดวัดบางคลานอะไรที่ที่ที่ทำได้ ทำให้ บ้านได้ทำให้วัดได้ ทำให้ชุมชนได้ทำให้ ส่วนรวมได้อาตมาก็ก็อยากจะทำให้นะก็ก็มาเป็น มาเป็นเขาเรียกมาเป็นแกนนำตรงนี้ให้ ชักชวนผู้คนทั้งหลายประชาชนทั้งหลายภาคประชาชนหน่วยงานทหารตำรวจหรือข้าราชการเนี่ยมาร่วมกัน มาเป็นแกนนำให้เขา แล้วก็คิดว่าจะทำโครงการนี้ต่อไป นะตรงไหนที่มันมีที่ว่างพอที่จะปลูกได้ก็บอกแล้วให้หัวหน้าอุทยานเนี่ยให้สำรวจดูว่าตรงไหนที่เข้าไปปลูกได้สามารถปลูกได้ก็ จะทำการปลูกต่อนะไม่ว่าจะเป็นเดือนหน้ามันปลูกได้เราก็จะเข้ามาปลูกต่อนะมีห้าไร่มีสามไร่สี่ไร่อะไรลักษณะที่เท่าที่ทำได้ก็จะทำต่อไป
เออแต่ประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาชมอยู่เขาอยากจะมีส่วนร่วมหรือเขามีต้นไม้อยู่แล้ว หรือเขามาช่วยมาปลูกด้วยหรือมาด้วยเนี่ยมาร่วมได้ไหมรวมมารวมไว้ที่ไหน
ถ้าเกิดว่าถ้าอยากจะมีส่วนร่วมจริงๆถ้ามีต้นไม้ก็ขอเป็นต้นไม้ที่ว่ามัน มันทนคือสภาพ ในในในป่านี้ป่านี้มันอาจจะมีน้ำท่วมบ้างบางครั้งบางคราวเราก็ต้องต้องเป็นต้นยาง หรือจะเป็นต้น ตะเคียน ต้นอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะทนสภาพน้ำถ้ามีน้ำท่วมมาทนได้อะไรตรงนี้สามารถเอามาได้เอาต้นไม้มาก็มาไว้ที่อุทยานนครทบร นะถือว่าเป็นเป็นสถานที่เป็นหน่วยงานราชการอยู่แล้วนะเอาต้นไม้มาลงที่นั่นได้แล้วพอถึงเวลาเวลาถ้าอยากจะมาปลูกป่าก็ อ่าก็คอยดูแล้วคอยฟัง หน่วยงานราชการหรืออาตมาเนี่ยก็จะจะ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าวันไหนที่เราจะทำการปลูกป่ากันอีก คงจะอีกไม่นานก็ขอ อนุโมทนา ขออนุโมทนาล่วงหน้ากับพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ที่ที่จะมาร่วมในโครงการนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ที่ป้ายเลย
และก็ในวันนี้ด้วยก็ขออนุโมทนา
เดี๋ยวผมไป สัมภาษณ์
ท่านทั้งหลายด้วย
เดี๋ยวหยุด โอเคครับผม อ่าเดี๋ยวนะครับ ไปที่ป้าย ไป นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปที่ป้ายเดี๋ยวไปที่ป้ายเลยเดี๋ยวคุยกับหลวงพ่อเลย เราคุณครูคุยของโครงการเลย อ่าเดี๋ยวคุยพี่พี่ผู้ใหญ่แบบ มาคุยเรื่องโครงการเลยเชิญชวนเลยนะ เชิญชวนเลยอ่า มาเลย เอามามามาคุยคุณครูมาเลย มามาอาจารย์มาอาจารย์คุยเจ๋งมาก โครงการเลยเชิญชวนประชาชน อ่า เนี่ยแหละนมัสการอ่าแล้วก็ฝากคุณครูด้วย นะครับโครงการนี้ สุดยอด
มาดิมา มายืนข้างพ่อ
อ่า
ยืนตรงกลาง ได้ครับ เข้ามาใกล้ๆ
เดี๋ยวนะครับ
เอา
อ่าเดี๋ยว
ได้ได้
เดี๋ยวนะก็ฝากโครงการ
เนี่ย อ่านี่ท่านผู้ชมนี่บรรยากาศตรงนี้ท่านผู้ชม
ครับ ที่
ได้ชมบรรยากาศ
มาร่วมโครงการนี้กับ
นะนี่นี่เป็น
พระเดชพระเจ้า
ป้าย
การข่าวนะครับ
นะครับที่รณรงค์ปลูกป่าไว้ตรงนี้นะท่านก็จะปลูกไปรณรงค์ปลูกไปปีนู้นปีหน้าปีไหนก็ตามท่านผู้ชมท่านก็จะ ปลูกไปเรื่อยๆถ้ามีที่ว่างในสถานที่ที่ปลูกก็บอกไว้นะท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้ท่านผู้ชมนะเห็นไหมป้ายเขาดูนะ อยู่นอก เนี่ยดูบรรยากาศนะมั้ยเนี่ย บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณมาก บาย เอ๊ะเห็นไหมผู้ชม
ไปดูทีทีวีนิวออนไลน์นะทีทีวีนิวออนไลน์วัดบางคลาน
เห็นไหมนี่ นี่ นี่เห็นไหมเนี่ยเขาไปปลูกป่าแล้ว
อ้าวหมดเลยเหรอเอาเอาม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 า
มาหมดเลยก็ได้มาหมดเลยก็ได้
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
มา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 ครับมามา
หมดเลยก็ได้
อ่าอ่าเดี๋ยว
ถ่ายรูปเชิญถ่ายรูป
อ่าคนตัวสูงสูงอยู่อยู่ด้านอ่าอย่าให้มันยาวอ่ะให้มันอยู่ทางใต้เนี่ยอ่า
นะถ่ายรูปครับผม นะผู้ชมนี่ ถึงจะเป็น
เออผู้หญิงอย่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปนั่นนั่นนะผู้หญิงไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เห็นไหมผู้ชม ที่ภาพสวยมากข้างล่างผมเห็นแล้ว
เปลี่ยน
หัวหน้า
น่าอึ้ง
พี่มาดิ
มางี้หัวหน้ามางี้หัวหน้า
นะสวยมาก
พี่มาเนี่ยเออ
มางี้หัวหน้ามาหัวหน้ามา
นะสวยมากดีๆ
นั่นแหละเออมันถึงถูก
นะผู้ชม ผมบอกเลยว่าการทำความดีอะทำได้หมดนะปลูกต้นไม้
เอาด้านด้านหลัง
ยืนก็ได้ลูกยืนก็ได้
ปล่อยนกปล่อยปลา
ยืนไหม
นะครับคือความดีที่เราสร้างอะฮะไม่ไปไหนแล้วครับก็อยู่กับเราเนี่ยท่านผู้ชม
ยืนมา เอออยู่ตรงนี้
อ่าจะบอกให้นี่เรื่องจริงนะ
กล้องนี้นะครับ
เอานะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรา
เพราะของดีอ่ะจะ
มามีส่วนร่วมนะครับภาคประชาชนและก็ ภาคคณะสงฆ์นะครับทางพระเดชพระคุณเจ้าพระอาจารย์ขาวนะครับเจ้าอาวาสวัดบางคลานนะครับเดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์นะครับบุคลากรเป็นคุณครูนี่ครับเป็นสื่อได้ดีมากนะครับเป็นความรู้สึกยังไงครับเกี่ยวกับโครงการนี้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยค่ะแล้วก็เป็นข้าราชการครูนะคะจากโรงเรียนท่าเสาพิทยาคมอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะในวันนี้ก็ได้นะคะกระทำตนนะคะในเรื่องของการปลูกป่า พื่อถวายนะคะให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่สิบของเรานะคะซึ่งผืนป่านี้เป็นผืนป่าที่มีพื้นที่จำนวนมากมายเลยค่ะก็จะขอเชิญชวนให้กับชาวจังหวัดพิจิตรทุกคนเลยนะคะให้ความสำคัญแล้วก็ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้ค่ะ ค่ะตรงบริเวณนี้นะคะก็ยังคงต้องการความ มีน้ำใจหรือความที่เป็นพลังในการที่จะมาร่วมกันดูแลรักษาและก็ปลูกป่าค่ะแล้วก็ในโครงการนี้และก็โครงการดีๆต่อๆไปนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะชาวจังหวัดพิจิตรทุกคนนะแล้วก็ประชาชนตำบลท่าเสาของเรานะคะก็มาช่วยกันดูแลรักษาผืนป่าแห่งนี้แล้วก็ร่วมกันปลูกป่าในการ ดำเนินกิจกรรมนี้ให้โครงการของเรายังมีอย่างต่อเนื่องต่อไปเป็นปีต่อไปด้วยค่ะ
โครงการนี้ต้องประสานกับทาง
ทางเจ้าวาดวัดบางคลานค่ะอำเภอจังหวัดพิจิตรค่ะท่านพระครูนะคะวิสุทธิปัญญากรนะคะ เรานะคะ ก็ พระอาจารย์อยู่ด้านนี้นะคะ
อ่าประมาณ
อ้าวนี่หัวหน้าป่าไม้นะครับผู้ดูแล
ครับ ครับผมอิทธิพลบัวแก้วนะครับทำหน้าที่หัวหน้าอุทยาน พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ผืนเดียวและผืนสุดท้ายของพิจิตรนะครับ ไม่มีที่ไหนแล้วครับพิจิตรหมดแล้วที่ราบส่วนใหญ่เราจะเป็นป่ายางนา ไม้มีค่าขนาดใหญ่นะครับซึ่งทำตามธรรมชาตินะครับพื้นที่ของเราเนี่ย ไม่เคยมีไฟป่ามาเกือบเจ็ดปีนะครับเราดูแลพื้นที่ ได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็ไม่มีการลักลอบ นะครับแต่ว่าปัญหาของเราก็คือป่าเริ่มเสื่อมโทรมจากนกปากห่างนะครับมาทำรัง ก็ทำให้ต้นไม้เราตายนะครับภัยแล้งเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องเราต้องช่วยกันนะครับฟื้นฟูป่านะครับที่เราปลูกตรงนี้เดี๋ยวทางวิทยาจะดูแลทรายเราจะปลูกซ่อมนะครับแล้วก็จะดูแลให้เจริญเติบโตต่อไปนะครับแล้วว่าในคราวหน้าถ้าพื้นที่ว่างๆก็เชิญพี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมกันทำให้ ป่าผืนนี้ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
ประสานงานกับใครครับถ้าท่านผู้มีใจบุญอยากจะมาร่วม
ครับก็ประสานกับทางวนอุทยานนครชัยบวรได้ครับ
ปลูกป่าครั้งนี้
บ้านท่าเสานะครับ ตำบลท่าเสาอำเภอโพธิ์ทะเลนะครับ ครับ สำนักงาน ตั้งที่บ้าน
ท่านท่านนายก นี่นายกนี่ ลูกบ้านมีความสำคัญนะครับท่าน
ครับ วันนี้รู้สึกดีใจที่ทาง เจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ทะเลหลวงพ่อขาวเรามาร่วมทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่รัชกาลที่สิบ ทางองค์การบริหารส่วนตำบล ก็ต้องขอขอบคุณทาง วัดทางการด้วยฮะที่มาทำกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์ต่อพี่น้องชาวตำบลท่าเสา
ก็สมบูรณ์เนาะเดี๋ยวเราต้องช่วยกันนะ ไม่ใช่ปลูกป่าอย่างเดียวนะครับนี่มีปลาด้วยเนาะใคร
ในบ้านมีไหม
เอาผู้ใหญ่บ้าน
ที่มีปลาหรืออะไรก็มาปล่อยได้
อ่า มาผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่หมู่สองอ่า
เราเราต้องดูแล นะครับก็ฝากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้แต่ละต้นนะครับให้
ไปเข้าไป อะไร
ปักชื่อเลยหน่วยงานไหนอะไรไงรับผิดชอบมาช่วยร่วมกันนะครับปักชื่อรักษาไว้นะครับต้นไม้ของพ่อนะครับ
เอาให้ผู้ใหญ่สัมภาษณ์รับสัมภาษณ์หน่อยผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่บ้านเป็นเป็นคนอ่า
อ่านี่นี่นี่วันนี้เหนื่อยเหนื่อยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ทำโครงการอ่า
ผมนาย รัฐพลชูแพรนะครับ เป็น
นำหมู่ที่สองนะครับตำบลท่าเสานะครับ วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มดีใจนะครับ ที่หลวงพ่อพระครูสุตลากรหรือว่าหลวงพ่อขาวนะครับ ได้ทำกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมา เราไม่คาดเลยว่าวันนี้มันจะประสบความสำเร็จนะครับ ระดับนี้ ครับเราหวังอย่างยิ่งว่าวันข้างหน้าคงมีโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ที่หลวงพ่อท่านจะจัดทำโครงการถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ดีใจนะครับ แล้วก็รวมทั้งพ่อค้าประชาชนพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้ รวมทั้งส่วนราชการนะครับ หลายๆส่วนที่มาร่วมกันนะครับ ดีใจมากครับ ปลาบปลื้มนะครับ ขอให้โครงการนี้มีต่อไปในวันข้างหน้าครับ
ครับขอบคุณครับอ่านะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ปลูกป่านะครับปล่อยปลาปลูกป่านะครับโครงการนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับทุกๆปีทุกๆครั้งนะครับเราจะมานำเสนอให้ชาวพิจิตรและก็ ชาวไทยทุกท่านนะครับที่ มีความเคารพรักเนาะเจ้าแผ่นดินของเรานะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปร่วมกันหน่อย นะครับ อ่ะ ไปมาข้างภาพมา มาครับเอาให้น้องถ่าย ถ่ายเป็นวิดีโอเลย
เท้าด้วยนะ
มามาพี่พี่เขาว่าเหนื่อยเหนื่อย
ให้พี่นสทถ่าย นสท
มาพี่ พี่ติเพชร
นสทถ่ายรูปให้น้องหน่อยลูก
มา
ถ่ายรูปร่วมถ่ายรูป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 
พี่ติเพชรมา นั่นเก็บไว้พี่
นี่ครับขอเชิญถ่ายรูปครับ
ขาดเขาไม่ได้ครับสื่อนี่
น้องกล้องถอยหลังมาอีกนิดนึงจะได้เห็นแบบ
นี่นี่เออ
เห็นเต็มภาพ เราเห็นเต็มภาพนะเห็นเท้าด้วยนะลูก
นะครับ
เท้าชิดขอบพอดีนะครับ
เออ
กดไว้เลย ตรงกลางลูก
เออ
ยกมือด้วยค่ะกดไลค์ค่ะ
อ้าวไลน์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 นี่
กดไลค์ค่ะยิ้มทุกคนยิ้มค่ะ
ยิ้มอิ่มนะครับโอ้ขอบคุณมากโอ้ภาพนี้นะครับ
โอเค
ยอด นะครับสาธุครับขอบคุณครับเอาเราต้องช่วยกันแล้วนะมาเริ่มเริ่มเริ่มตั้งไข่ได้แล้วนะต้องช่วยช่วยกันนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับหน่วยงาน นะครับ อ่าอ่านี่หาหาคน ความเรื่องอะไรมารับผิดชอบ เนาะต้องแลดูดีเออแลดูดีอ่ะ
ว่าต้นไหนของเรา จำได้หรือเปล่า
จำไม่ได้ก็เอาต้นไหนที่มันงามๆไม่ต้องเลี้ยงมาก
ต้นของเราทุกต้นเลย เราปลูกพร้อมกัน
เราเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยนำเสนอนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสโดยตรงแล้วพามาปลูก
ต่อเนื่องเลย
ให้สำเร็จ
ป้าย
ต่อเนื่องนี่
ป้ายมาแปะ
โรงเรียนเรา เนี่ยเห็นไหมเจ๋งนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูเอาเบอร์ผมด้วย เบอร์แล้วก็ทำแล้วก็ส่งให้ผมแล้วก็ เออเป็นภาพก็ได้เป็นวิดีโอก็ได้เดี๋ยว
เนี่ย ธงเราเราเก็บธงอย่างเดียวไม้ไม้ไม่ต้องเอาไปมั้ง ไม้ไม่ต้องเอาไปหรอกเอาธงแค่อย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง อ๋อเดี๋ยวมาเก็บใช่ไหม
แตก
ไม่แล้ว
ปล่อยมาเมื่อวานนี่แตกอีกแล้ว
โต๊ะเนี่ยมาจากไหน
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้อุทยาน
วัดอะไร อ๋อวัด
วันนี้มาเป็นไร
เดี๋ยวก็ไป
ลอยลูกลูกมาแล้ว
ไหนไหน
นู่นมาแล้ว
มาแล้ว
เลยลูกเอาเลย
มาช่วยผมก่อนคนเราอยู่อ่ะเอาไอ้พวกนี้มันแพงเดี๋ยวหาย เก้าอี้พลาสติกไม่เท่าไหร่เนี่ยเป็นโซฟาเดี๋ยวมันโดนฝนแล้วมันจะเสีย ไม่ไม่เราต้องเอานี้ขึ้นไปก่อนกิจดาอย่างเงี้ยพวกนี้มันเป็นโซฟามันโดนฝนโดนอะไรมันจะเสียแต่พวกเก้าอี้พลาสติกไม่เท่าไหร่หรอก เอาเอาอันนี้ขึ้นก่อน อ๋อ
ให้ วันนี้ ลุล่วงไปได้ด้วยดี นะครับอันนี้ก็